หอยเสียบ <laughs> หอยเสียบ
ใช่ผมว่าลองเฟซไปมั่งนะ
ครับนี่หอยเสียบครับ
เพราะคนพูดกันได้วางจุ้ง
ครับ ตรงนี้ก็เรียกบางเลยครับนี่
ไม่เลย
ตรงนี้บางน้ำจืด
บางน้ำจืดนะ อ่าหอยเสียบบางน้ำจืดครับผม โอ้ยคนมาหาเยอะมากครับ นั่น นั่นที่กดกัน <laughs> เหลือนสัตว์ไปถึงไหนวันนั้นแกนน้ำมา นู่นเลยครับ อ๋อ ผมมาตรงนี้ตรงตัวเม็ดแต่ตอนนี้เพราะว่าเห็นเหมือนเขาพูดปากน้ำลังต้นน้ำ แถวแถวไอ้
ปากน้ำลังต้วนปากน้ำลำแม
เรือตรงนั้นเต็มหมด่ อ๋อนั่นวิธีห้านะไก่ชอนนะ ไก่ชอนเคี่ย
จอนคุกเที่ย
หอยเสียบครับ เออ นี่เขาไปดองดองน้ำปลานะ
ดูนะจ๊ะ
ลองน้ำปลาก็ได้พัดกินก็ได้
ดองน้ำปลา อ่าผัดก็ได้ เออ นกเมื่อนะผมจบเมื่อนี้ จบห้าเมื่อถ้ามาถ้าถ้ามีเวลา
กินไม่ได้เท่าไรแต่ชอบอะ
ครับจบจบห้าครับ
ชอบห้า
นกดีกันนะคนมาหมาทำห้าแต่ส่วนมา
จะตั้งอยู่จ่ายจ่ายเลยตั้งปักพ้นเหมือนกันนะ
นั่นเลย แล้วมาพูดคนเดียวมาพูดได้ไหม
นั่นคนเยอะมากครับข้างหน้า
ฮะ
หอยเสียบ หาดบางน้ำจืดหลังสวนครับ มันมีแน่นไหมครับช่วงนี้เพราะว่าลืมสัตว์มาทีนึงมันก็ห้าห้าหายทีนะ
แม่ปวดน้ำแห้งนี่ก็ห้าได้แล้วเลย
อ่าได้แล้ว
นี่วันนี้พูดกันหมดตรงนี้นะว่าตอนเช้าบอกน้ำ
ครับ ตัวน้ำแต่นี่มันมาไม่แล้วใช่ไหม
น้ำมาแล้วมาแล้วตอนเช้า
น้ำแห้งก็มา
อ๋อ
มาพูดได้ตอนเช้ามาพูดได้แล้ว
แล้วเลย
อ๋อมันจะมาอีก นี่ครับหอยเสียบ อืม โอเคครับติดตามชม